มีข่าวลือที่พูดกันในหมู่ชาวเน็ตแฟนๆซีรีส์หาญท้าชะตาฟ้าว่าหลี่ซิ่นอาจจะไม่ได้กลับมาเล่นเป็นหลินหวานเอ๋อในภาค 2 อีก เนื่องจากนางไม่ไปร่วมงานแถลงข่าวตอนเปิดตัวภาค 2 ทีนี้ถ้าหลี่ชิ่นไม่ได้กลับมาจริงๆ แล้วใครจะเล่นเป็นหลินหวานเอ๋อแทน หนึ่งในนักแสดงที่ชาวเน็ตคาดว่ามีโอกาสสูงก็คือหวีซูซินจากวง The Night เพราะว่าเป็นความต้องการของทางนายทุนผู้สร้างที่จะผลักดันน้องเห็นได้จากงานประกาศผลงาน วันอินทรีทอง ที่น้องได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเทพเทพีอินทรีทองนั้น คือการปูทางให้น้องได้รับบทนี้ในปีหน้า แต่ก็มีแฟนคลับของซูซินบางคนมาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่ซูซินจะได้เล่นเป็นแม่นางน่องไก่ เพราะว่าถ้าหลี่ซินไม่กลับมาเล่นจริงๆ มันคงจะมั่วมากๆ คนดูคงไม่กลับมาดูภาค 2 อีกแล้ว อย่าลืมว่าหลินหวานเอ๋อเป็นนางเอกของเรื่องนี้ แต่ก็มีบางคนบอกว่านางเอกของเรื่องนี้จริงๆก็คือไหถังตัวตัว และอีกอย่างหนึ่งก็คือปีหน้าซูซินก็จะมีซีรีส์ใหม่ที่แสดงคู่กับเติงวี่ซีอยู่แล้วอันนี้น่าจะเป็นของจริงที่ทางค่ายน้องพยายามผลักดัน เพราะมันจะฉายทางของไอฉีอี้ ข่าวนี้จะเป็นจริงอย่างไงก็รอติดตามชมกันไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลี่ซินจะได้กลับมาแสดงต่อหรือไม่ หรือว่าจะเอาคนไหนมาแสดงแทนเธอนะครับ